สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการเพิ่มผู้ติดตาม TikTok ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ค่ะ ขั้นแรกนะคะให้เราเข้ามาที่หน้า Google ค่ะ แล้ว search คำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท ทำให้ ที เอช ดอท คอม ค่ะ
สะกดแบบนี้นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ที ยู เอ็ม เอช เอ ไอ ที เอช ดอท คอม ค่ะ เข้ามาถึงหน้าแรกแล้วนะคะ ให้เรากดตรงคำว่าสมัครใช้งานค่ะ หลังจากนั้นนะคะ กรอกชื่อผู้ใช้ อีเมล แล้วก็ตั้งรหัสผ่าน แปด ตัวค่ะ แล้วกดตรงคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติค่ะ หลังจากนั้นกดสมัครใช้งานได้เลยค่ะ
หลังจากนั้นนะคะให้เราคลิกไปตรงคำว่าเติมเงินค่ะ เพื่อเติมเงินเข้าระบบนะคะ สามารถแอดไลน์ไปได้เลยค่ะ ที่แอดทำให้นะคะ หรือคลิกเข้าไปตรงนี้ได้เลยค่ะ หลังจากแอดไลน์ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ให้เรานะคะทักหาแอดมินแล้วแจ้งเติมเงินได้เลยค่ะ เรานะคะแจ้งเว็บแล้วก็ชื่อผู้ใช้ของเรา หลังจากนั้นนะคะ เราก็แจ้งสลิปการโอนเงินให้เรียบร้อยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จสิ้นขั้นตอนการเติมเงินแล้วค่ะ หน้านี้นะคะจะเป็นหน้าคำสั่งซื้อใหม่ค่ะ ให้เรานะคะดูตรงคำว่าหมวดหมู่ค่ะ แล้วเลือกคำว่า TikTok นะคะ หลังจากนั้นดูตรงคำว่าบริการค่ะ แล้วเลือกเพิ่มผู้ติดตาม TikTok นะคะ แล้วเราก็นำลิงก์ TikTok ที่ต้องการเพิ่มเนี่ยมาวาง แล้วใส่จำนวนค่ะ หลังจากนั้นกดส่งได้เลยนะคะ
เราจะเห็นนะคะว่าตอนนี้เรามีผู้ติดตามอยู่ที่ศูนย์คนนะคะ งั้นเดี๋ยวเราลองมาเช็คกันค่ะว่าหลังจากเพิ่มไปแล้วเนี่ยผู้ติดตามของเราจะเพิ่มขึ้นไปที่นี่นะคะ คือยอดผู้ติดตามล่าสุดค่ะ จะพบว่ายอดเนี่ยเพิ่มขึ้นจริงๆ
ถ้าใครนะคะสนใจอยากเพิ่มผู้ติดตาม TikTok แบบนี้เนี่ยสามารถเข้าไปได้เลยค่ะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทำให้ ที เอช ดอท คอม ค่ะ สะกดแบบนี้นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ที ยู เอ็ม เอช เอ ไอ ที เอช ดอท คอม ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ